สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับจากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะครับเดี๋ยววันนี้พาชมบรรยากาศนะครับเรามีการจัดส่งพันธุ์ทุเรียนนะครับตรงนี้เป็นพันธุ์โอฉีหรือเรียกว่าหนามดำนะครับให้กับลูกค้าของเราที่จังหวัดเชียงรายนะครับจังหวัดเชียงราย ก็ ตอนนี้ลูกค้าใช้ประมาณเยอะครับเยอะนะคือไม่ได้มีแค่หนามดำนะครับมีหลายอย่างนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะมี ขึ้นรถสิบล้อนะครับขึ้นรถสิบล้อแต่ถ้าใครสนใจอยากจะได้ใช้ไม่เยอะนะครับ เออเรามีแบบลงกล่องให้นะครับต้นละหนึ่งเข่งละ หนึ่งพัน บาทแบบนี้ครับเข่งละ หนึ่งพัน บาทส่งฟรีทั่วประเทศนะครับส่งฟรีให้ด้วยเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ใครสนใจนะครับได้เลยให้ดูบรรยากาศนะครับแบบนี้เลยสินค้าแบบนี้เลยครับ เดินทางมาหรือจะมาเดินทางมาซื้อเองที่หน้าสวนก็ได้นะครับสสินค้ามีรองลังให้กับเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ พันธุ์ทุเรียนโอฉีหนามดำนะครับเข่ง เยอะๆแบบนี้เลยนะครับให้ดูแบบนี้รอบๆครับรอบๆอีกครั้งหนึ่ง อย่างนี้นะครับ ใครที่ใช้ไม่เยอะ นะครับใช้แบบต้นสองต้นอะไรเงี้ยนะครับหรือใช้ ไม่เยอะมากผมสามารถลงกล่องให้ได้นะครับผมแจ้งแล้วครับว่า หนึ่งพัน บาท ลงกล่องนะครับส่งฟรีทั่วประเทศนะครับแบบนี้นะ กับเราครับสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ครับอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีตำบลแก่งหางแมวอำเภอแก่งหางแมวครับ ให้ดูกันแบบนี้นะครับ สวนเปิดทุกวันครับแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น <laughs> เดี๋ยวพี่มาอย่างนี้เอาขอผมหน่อยขอผมหน่อยครับนะเดี๋ยวสัมภาษณ์นิดนึงอันนี้เดี๋ยวพี่จะไปส่งที่เชียงราย
ครับเชียงรายครับ
ไปยากไหม
ไม่ยากหรอกครับ
ไม่ยากชินอยู่แล้ว
ครับ
สิบสิบล้อนะครับตอนแรกพี่เขาไม่มั่นใจไปหมดไหมผมบอก ไปหมด เพราะว่าผมบอกพี่เขาว่าถ้า อันนี้คำนวณน้ำหนักไว้หมดแล้วเพราะฉะนั้นถ้ามันเกินผมจะใช้สิบล้อแต่ถ้าไม่เกินผมใช้หกล้อ อ่า หรือถ้าเกินสิบล้อผมจะใช้สิบสองล้อ <laughs> อันนี้ก็น้ำหนักที่เราคำนวณสินค้าทั้งหมดของลูกค้าที่จะไปเชียงรายไม่เกินไม่เกินรถขนาดรถสิบล้อนะครับ อาสนใจอีกครั้งนึงครับแบบนี้นะครับหนามดำ หนึ่งพัน บาท ลงกล่องได้นะครับลงกล่องได้ หนึ่งพัน บาทส่งฟรีทั่วประเทศนะครับหรือจะมาเอาหน้าสวนก็ได้นะครับสนใจสั่งซื้อได้เลยนะครับที่ ไลน์ แอดกิ่งพันธุ์ทุเรียนนะครับ ไลน์ แอดกิ่งพันธุ์ทุเรียน เดี๋ยวเขาลมนิดนึงนะครับนี่ให้ดูกว้างๆอย่างนี้ครับให้ดูกว้างๆแบบนี้นะครับ อันนี้จำนวนนี้ที่ให้กับลูกค้าของเราตอนนี้นะครับ สนใจโทรหาผมได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สาม เก้า สอง หก สาม ห้า นะครับ เราอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ตอนนี้เดี๋ยวรถ รถมาแล้วนะครับเตรียมจะขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวมีอย่างอื่นด้วยครับเดี๋ยวมีอย่างอื่นด้วย ให้ดูชัดๆอีกครั้งหนึ่งเพื่อเพื่อสมาชิกท่านใดที่สนใจ นี่นะครับ หนามดำโอฉีเข่งนะครับ หนึ่งพัน บาทส่งฟรีทั่วประเทศถ้าอยากได้ลงกล่องคุณใช้ไม่เยอะคุณมีโอกาสซื้อครับ กับเราสวนลุงป้าตุ้ยพันไม้ขอบคุณทุกท่านที่ดูคลิปนี้ครับสวัสดีครับ